เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Loot Hero นะครับผม ตอนนี้ยังเป็นเวอร์ชันของ Alpha อยู่นะครับผมก็น่าจะเป็นเกมแนวเอ่อ Survival หรือเปล่า Roguelike Survival นะมั้งครับ มีอัพเวลอุปกรณ์อะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะ ขออนุญาตปิดเสียงเพลง เริ่มมาเนี่ยเขาให้ธนูมาแล้วผมโอ้โห ธนูอันนี้น่าจะเป็นธนูกากนะครับ <laughs> มาที่ shop นะครับ ตอนนี้มีอยู่ สามร้อย เหรียญนะครับ มีกล่องไม้อยู่หนึ่งกล่องแล้วก็น่าจะต้องเปิดกล่องนี้เพื่อสุ่มธนูหรือเปล่า ว้าวเราได้ธนูเป็นกู๊ดโอ้โห ก็คือเกลือสุด โอ้โห แต่ก็น่าจะดีกว่าอันนี้นะครับผม โอเค งั้นเราจะใส่ไปเลยนะครับ equip โอเค หลังจากนั้นไปที่ level ก็ตรงนี้จะเป็น น่าจะเป็น map นะครับ Loot Hero โอเค กด play เล่นไงเนี่ย คือผมไม่รู้ว่ามันเล่นไง อ๋อ มันยิงอัตโนมัติหรอ เกมมันยิงอัตโนมัติให้เราเลยนะครับ น่าจะเลือกยิงตัวที่แบบว่าใกล้เราที่สุดนะครับฮึบฮึบ เอาละครับ มาถึงในส่วนของระบบการเลือก skill นะครับ ในส่วนตรงนี้เป็นระดับ rare นะครับ อันนี้ทำให้ knockback สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่ม damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์นี้ติด cri โอกาส cri อันนี้ knockback ไหมเอา knockback ดีกว่า มันจะได้กระเด้งไปข้างหลังนะครับ แล้วก็ damage แรงขึ้นด้วย กระเด้งไหมเอ้ยกระเด้งกระเด้งกระเด้งอยู่เออเวลาโดนลุมเงี้ยมันก็จะแบบไม่ต้องกลัวนะครับ มันก็จะกระเด้งกระเด้งนิดนึงโอ้ยเจ็บเจ็บชึบชึบเราต้องหลบลูกแดงๆมันนะเออโอเค คือหลอดตรงนั้นมีหลอดเลเวลนะครับทุกคน อ๋อคือผมก็ไม่ต้องกดค้างเลยมาทุกคน มันยิงให้อัตโนมัติเลย โอ้แล้วผมไปกดทำไมเนี่ยคือเราแค่มีหน้าที่เดินหลบ skill นะทุกคน เกมมันยิงอัตโนมัตินะไอเราก็ไม่รู้อ๋อ poison chance โอกาสติดพิษ แล้วก็บวก damage อันนี้ heal อันนี้เอาเป็นติดพิษแล้วกันนะ จะได้มีโอกาสติดพิษโอเคมาปึ๊บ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  มันเป็นยังไงติดพิษอะ อ๋อไงมันมีม่วงม่วงม่วงขึ้นอยู่นะทุกคน อ่ะ level up ทีนี้เราได้แค่ระดับกูดนะครับ อันนี้เพิ่ม speed หมายถึง speed เราใช่ไหมเฮ้ยอันนี้ไหมเพราะเราจะได้เพิ่มโอกาสติดพิษเข้าไปอีก speed นี่น่าจะหมายถึง speed ตัวละครเรานะครับ ไม่ใช่การยิงเนาะ โอเค wave ที่เก้าครับใกล้จะหมด wave แล้วนะทุกคน พยายามหลบไอ้ลูกแดงๆของมันนะเรียบร้อย อู้บอสแบบเค level up ระดับ rare skill หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูสิทำอะไรได้เอ่ย อุ้ยอุ้ยอือหือ บอส แรงจัง เนี่ยติดพิษติดพิษเรียบร้อย victory ชนะแล้วนะครับ โอ้โห มันก็ง่ายอยู่นะเนี่ยเอาละตอนนี้เรามี เจ็ดร้อย นะครับ เราจะมาสุ่มเผื่อเราได้ของที่ดีขึ้นนะทุกคน เผื่อได้ rare epic อะไรเงี้ย โอ้โห อันนี้แบบศูนย์เปอร์เซ็นต์โอเค เผื่อจะดีกว่ากู๊ดฮึบ เอ้ยเอ้าเอ้าผมนึกว่ามันจะได้แค่ได้แค่ธนู แต่ว่าอันนี้มันเหมือนเป็น accessory มั้ง จะใช่นะทุกคน มาเปิดอีกอันหนึ่งพึ่ง ดาบธนู แล้วมาดูในกระเป๋ากันอ๋อนี่ไงผมได้ accessory มา น่าจะทำให้ damage เพิ่มขึ้นหรอ หรือว่าเพิ่มไซส์ไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมว่าอันนี้ดีกว่าปะ อันนี้มันยิงกระจายก็จริง แต่ว่าอันนี้น่าจะแรงกว่า ผมชอบแบบนี้ เดี๋ยวลองลองเล่นท่าเอ้ยลองเล่นดาบดูนะทุกคน ชึบอุ้ยมีด่านปลดล็อกด่าน โอเค เราไปลุยอีกด่านหนึ่งกัน มาแล้วครับ โอ้โหเท่อยู่นะเนี่ย ยิงยิงยิง อุ้ยทำไมมันเบาจัง มันเบาหรือด่านมันโหดวะ อุ้ยไอ้นี่มันติดตามเราด้วย โอเค level up ถ้าเราติดคีมันจะปล่อยชูริเคนเหรอ ติดพิษแล้วกัน ยิง ระยะยิงเรามันใกล้อยู่นะเนี่ยทุกคน มันต้องเดินไป ใกล้ๆเลยอะมันถึกมากเลยอะด่านสองเนี่ยอุ้ยเราได้ระดับแรงมาครับ อันนี้ knockback นะครับผมเอา knockback ก่อนเลย มันจะได้กระเด็นเวลามันเข้ามาใกล้เรานะ โอเคอืมมันเริ่มเยอะ มันเริ่มเยอะ ยิง ยิง คนเดียวแล้ว นี่ไง หุยบอสด่านนี้มี mini boss นะครับ อุ้ยอะไรอ่ะมันฮิว โอ้โหไอ้บอสตัวนี้มัน heal monster ดูกันว่าเราได้อะไรเอ่ยอุ้ยพิษเพิ่มขึ้นอีกเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสติดพิษแปะ แปะนี่ไงติดพิษแล้ว ไม่มีใครให้ฮิวแล้ว นี่ไง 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 นี่เรียบร้อยเฮ้ยมีกล่องด้วย ว้าว ไอ้เพชรนี่มันสามารถทำอะไรได้วะตรงนี้มีส่วนของสตรง stat อันนี้ผมยังไม่รู้เรื่องเลยนะ ผมมั่วอยู่ นี่น่าจะเพิ่มมาอีกสองเม็ดหรือเปล่าอ้าวไม่ใช่เหรอ เม็ดผมพูดเป็นลูกอมเลย ผมนึกว่ามันจะเพิ่มลูกธนูนะ มันทะลุเหรออ๋อ มันทะลุ มันยิงทะลุทุกคน อ่าทำให้ยิงทะลุไปถึงตัวที่สองเนาะ ปึ๊บ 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 โอ้โห ผมโดนบีบ ผมโดนบีบ ต้องการความเร็วตอนนี้ เฮ้ยนี่ไง โอ้โห มาพอดีเลย มาแล้วครับ ความเร็ว เราจะได้วิ่งหลบพวกนี้ได้ ยิง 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 อ่า โอ้มีสิบห้า wave เลยนะ ผมเพิ่งสังเกต นี่เนี่ย ไอเหตุพวกนี้นัดเดียวตายนะ เออ ซ้อนๆกันอย่างนี้แหละ เราก็จะได้ยิงทะลุไปนะครับ แบบ ก็ยังถือว่าพอไหวนะ ไม่ถือว่ายากเกินไป อันนี้เพิ่ม damage หรือเปล่า Dice ยังไงสิ น่าจะเพิ่ม damage เนาะหนึ่งถึงหกอ๋อ มันจะสุ่มครับทุกคนเนี่ย มันมีเลขสีไอ้เหลืองๆอ่ะ ก็คือมันจะสุ่ม damage เพิ่มขึ้นหนึ่งถึงหก damage นะครับ มันจะสุ่มเนาะ ถ้าโชคดีก็ได้หก damage แรงสุดงี้นี่เอง เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆนะ น่าจะมีอะไรที่เรายังไม่เคยเห็น ก็ถือว่าช่วยขึ้นมานิดนึง <laughs> มาครับ จะจบแล้ว ใกล้จะสิบห้า wave แล้วนะ ตอนนี้สิบสอง เค up level อันนี้เลือดยังไม่จำเป็นนะ อันนี้อีกเหรอ <laughs> ไม่เอา ผมเอาพิษดีกว่า ตอนนี้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะตีสองทีก็น่าจะติดแล้วแหละ <laughs> มีจอมเวทมาด้วยครับ wave นี้ นี่เนี่ย นี่เนี่ย เออโอเค มาครับ ลองสุดท้ายครับ wave นี้ โอ้เอออย่ามาลุมฉัน ไอแดง ไอแดง นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอเค เรียบร้อย wave สุดท้ายครับ บอส อุ้ยสองตัวเลยเหรอ อืมมีบอสสองตัวครับทุกคน โอ้ มันไล่ มันไล่ มันไล่ทุบผม ยิงไอ้นี่ก่อนได้ไหมเนี่ย ไอ้นี่มันฮิวเนี่ย ไอ้นี่มันฮิวอ่ะ ไอ้นี่มันฮิว ยิงยิงยิง <laughs> ผมอ้อมอย่างนี้แหละ มันวิ่งตามผมไม่ทัน speed ฉันเยอะกว่าเว้ย นี่ <laughs> เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ยต้องยิงไอ้คนนี้ด้วย เออ โอ้โห ไม่น่าจำเป็นแล้วมั้ง ไอทง item ตอนนี้ เออ เออโอเค เรียบร้อยครับ victory เย่ผ่านแล้ว เฮ้ย ได้อยู่นะด่านนี้ ตอนนี้เรามีเหรียญอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นด่านต่อไปกันเลยไหม ด่านนี้เลย let's go อุ้ย ด่านนี้มืด ตัวนี้มีพวกโครงกะโหลก อุ้ย ไอ้นี่มันวิ่งเร็วจังอะ มันมีสูงสุดแค่ rare หรอ อุ้ย อันนี้ทะลุครับดีนะ แต่นี้ knockback เอาทะลุก่อนแล้วกัน ใครสนใจก็เอามาเล่นได้นะครับทุกคน มันก็เป็นเกมเล่นแบบเพลินๆนะครับทุกคน ยังไม่เท่าไหร่นะครับทุกคน ตอนนี้เรายังไม่เจออะไรแปลกๆ เดินตรงๆ เดินตรงๆอย่างเงี้ยชอบเลย ทะลุ ยิงทะลุ ยิงทะลุ นี่แน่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 โอ้โหหวานเจี๊ยบ อุ้ยโอ้โหทุกคนมันมีระดับ epic มา โอกาสติด cri แล้วก็ค่า luck นะครับ เพิ่มความโชคดี เพิ่มมาสองอ๋อนี่ไง projectile อันนี้คือเพิ่มมาธนูสองลูกนะครับ แต่ว่ามันจะลบในส่วนของ attack speed หรือก็คือความเร็วโจมตีนะครับ ผมเอา cri ดีกว่าเนาะเปอร์เซ็นต์ cri แล้วก็โชคดีนะครับ ความโชคดี เฮ้ยทำไมกล่องมันถึกจังเลยอ่ะกล่องโอ้โหนึกว่าเป็นกล่องสมบัติไอ้บ้าเอ้ยนี่มันเป็น mini boss มันปล่อยนี่ออกมาเยอะมากครับทุกคนผมต้องเดินดีๆอิชตายยังตายยัง โอเคโอ้ยมันมีอีกเหรออ๋อโอ้โหนึกว่ามันจะเลือดเท่าเดิมไม่งั้นน่าจะแย่นะอุ้ย epic มาอีกแล้วครับทุกคนบวกสี่ทอร์นาโดคืออะไรอ่ะน่าจะดีนะทอร์นาโดไหนทอร์นาโด โอ้นี่ไงทอร์นาโดปล่อยทอร์นาโดออกมานะครับทุกคนโอ้โหเริ่มเริ่มตึงแล้วเริ่มตึงมือแล้วอันนี้ wave ที่แปดแล้วนะโอเค epic มาทอร์นาโดเพิ่มอีกตุ้มอุ้ยอย่างเยอะโอ้ยอย่างนี้น่าจะช่วยได้เวลาตอนโดนลุมนะครับ แต่ว่า damage มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะทุกคนก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะทุกคนมี mini boss มาอีกแล้วโอ้โห ทีนี้อะไรโอ้โห เอ้ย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 อะไรอ่ะอ๋อมันมันโยกมันโยกมีแค่นี้ใช่ไหม pattern โอเคได้อยู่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 อุ้ยนี่ไงล่ะ no hit ไงโอเคได้แค่ rare นะนี้ knockback แล้วกันนะครับทุกคนอุ้ยอุ้ยเยอะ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 จังเยอะจังเยอะจังเยอะจังผมอยากให้ระยะยิงมันไกลกว่านี้มันน่าจะมีแบบ skill ให้เพิ่มระยะยิงเนาะน่าจะดีจัดการในตัวเวทก่อนนะมันน่ารำคาญมากโอเคแล้วแล้ว epic นั่นไงอุ้ยนี่เพิ่มความเร็วโจมตีแล้วก็ระยะนี่ไงโอ้โหที่ผมพูดมันมีระยะอันนี้แล้วกันนะครับเพิ่มความเร็วโจมตีแล้วก็ได้ระยะด้วยโอ้ของดีโอเคเรียบร้อย ไอทอร์นาโดเรามันก็ดีอยู่นะเนี่ยมาบอสโอ้บอสนี่เป็นไอตัวเดิมเลยครับแล้วมันก็จะเรียกมาเป็นวงกลมนะนี่ไง แล้วก็หลบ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 โอ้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 มันยังมีไอตัวเวทตัวนี้เดี๋ยวนะจัดการให้ลูกกระจอกกันเฮ้ยจุ๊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 ยโอเคลูกกระจอกหมดไปแล้วครับมาถึงคิวแกแล้วไอ้บอสยิงยิงยิงเอ้ยมาดิ victory โอเคเอาล่ะทุกคนเรามาดูกล่องนี้กันนะครับทุกคนกล่อง Golden Chest นะครับเป็นกล่องที่มีมูลค่าเยอะที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับ สองพัน เหรียญจัดไปขอของดีๆอุ้ยเป็นอันนี้ได้ไหมเนี่ยอันนี้ Divine เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเป็น rare เฉยนะครับทำอะไรได้ก็คือทำให้ศัตรูติดไฟนะครับทุกคนอันนี้โอ้ยน่าสนใจมีกี่ด่านครับเนี่ยมี arena น่าจะสู้กับคนกันเองนะอ่าเหลืออีกสองด่านครับเดี๋ยวนี้ผมเล่นให้จบเลยแล้วกันให้มันไปถึงด่านสุดท้ายนะครับทุกคนมาลุยธนูใหม่ใช้ไรกว่าเดิมจริง โอ้ยเย้โคตรเท่อะติดไฟนะครับติดไฟไฟแต่มันเท่มากเลยว่ะไฟเนี่ยอุ้ยไอ้พวกนี้มันถึกมากเลยอะทุกคนผมว่าน่าจะไหวชิวจัดการนักเวทก่อนเลยครับทุกคนนี่แน่นี่แน่ epic ไหม epic มาว่าทุกคนเฮ้ยความเร็วโจมตีกับระยะโจมตีครับมาดิของดีของดี ได้ระยะแล้วก็ความเร็วโจมตีนะครับยิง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 ติดไฟติดไฟ โอ้ยผมโดนอะไรอ่ะผมมองไม่ทัน <laughs> มันนัวมากครับในจอ มาบอสโอ้โหมันมาสองตัวน่าจะต้องจัดการไอ้ตัวเวทก่อนนะครับมันน่ารำคาญเพราะว่ามันปล่อย ปึ๊บโอ้ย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 มาจากไหนมาจากไหนอย่าเพิ่ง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  เคเคเคน่าจะต้องเดินไปเรื่อยๆห้ามหยุดเดินนะ ตายตายโอเค เวลาที่เรายิงโอ้โหมันเยอะจังเลยอะ ไอแดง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 ไอตัวน่ารำคาญมันมีไอแดงสองตัวแดงหนึ่งตายครับเหลือแดงสองแดงสองเรียบร้อยนี่ครับทุกคนมันโดนผมทะลุไปตัวอื่นตายหมดโอ้มันเยอะจังเลยอ่ะมันเยอะมากโอ้ epic มา epic มาว่ะโอ้โหของดีพลาดได้ไงครับ เพิ่มระยะกับความเร็วโจมตีนะครับปึ๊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 บโอ้โหผมยิงโคตรเร็วทุกคนผมยิงโคตรเร็วซอยโคตรเร็ว โอ้โหนี่บอสสามตัวเลยเหรอ อืมมาดีมาดีอุ้ยโอ้โหแล้วมันเป็นไอ้นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีที่ไม่ใช่ตัวเวทหลายตัวนะครับไม่งั้นน่าจะลำบากนะ อุ้ยเยอะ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 อืมแต่ไอ้นี่มันพุ่งมารัวๆอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะติดไฟติดไฟไปดิติดไฟไปดิเออเรียบร้อยใครสายซอยทีก็จัดไปครับความเร็วล้วนๆมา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 นี่ไงผมรู้สึกว่าแค่นี้มันก็เร็วมากนะทุกคนดูมันซอยดิมันมาซอยเร็วแล้วมันมันมากเลยทุกคนมาบอสเป็นบอสอะไรเอ่ยอุ้ยรถถังทุกคนโอ้มันยิงทีละสามลูกนะแต่ว่ามันช้านะไม่เป็นไรนะครับเราวิ่งเราจุก เราใช้ความเร็วโอ้โหหายรถถังเราก็ไม่ไหวครับอุ้ยโอ้โหไม่ได้ความเร็วกลับคืนมาแล้วนะทุกคนนี่ครับความเร็วกับระยะนะ โอ้โหมันแรงมากอะทุกคนเอ้าจบแล้วเหรอ พอไปช่วงหลังๆมันมี skill epic นี่ทำให้ตัวเรานี่มันเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับเฮ้ยคนนี้เขามีอะไรไม่รู้อ่ะเรามาเปิดกล่องกันเลยทุกคนชอบชอบชอบที่ Golden Chest หวังว่าเราจะได้ระดับ epic ขึ้นไปนะ let's go มา epic เอ้ย epic มา Infernal Amulet เป็นสร้อยคอรออะไรเอ่ย Tornado เหมือนอันนี้เขาน่าจะเพิ่มทอร์นาโดมาให้เรานะครับสองทอร์นาโดนะอ่าน่าจะมีแบบทอร์นาโดตั้งแต่ในต้นเกมเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยในด่านสุดท้ายกันนะครับทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะ let's go เดี๋ยวลองดูนะถ้ามันได้นะนะอุ้ยโอ้โหทุกคนแล้วมันเป็นทอร์นาโดไฟครับโย่เซตไฟถ้าอย่างนี้เราอัพทอร์นาโดมามันก็น่าจะเป็นทอร์นาโดไฟเหมือนกันปะมีไหมไม่มีนะครับตอนนี้อยากได้ทะลุมากๆทอร์นาโดอยากลองดูว่ามันเป็นไงอยากดูทอร์นาโดอ่ะมีไหมไม่มีอันนี้แล้วกันนะครับความเร็วกับ range มันเดิมมาอุ้ยแค่นี้ก็เร็วแล้วมันมันเริ่มเร็วแล้วทุกคนผมเลือกแค่ไม่กี่อันนึงนะเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ขนาดต้นเกมนะทุกคนจริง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 มีบอสโอ้ what the freak อ่าไอบอสตัวนี้มันยิงแบบซื่อตรงนะครับทุกคนมันไม่เลี้ยวนะมันไม่เลี้ยวเฮ้ยมันมันพอมันแตกแล้วมันลดขั้นด้วยอะเมื่อกี้มันยังสูงสูงอยู่เลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เริ่มเลี้ยวแล้วอันนี้เริ่มเลี้ยวแล้ว pattern การยิงมันแปลกๆนะเวลามันตายเนี่ย โอ้โหโอเค อืดอืดอืดโอ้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 ว้าวโอ้ว้าวโอ้ว้าวไม่มีเลยเอาเป็นชูริเคนแล้วกันนะครับถ้าเราติดคีมันน่าจะปล่อยชูริเคนมาสองสองชิ้นเอ้ยนี่ไงนี่ไงปล่อยชูริเคนจริงครับเขาเรียกว่าอะไรผมจะพูดว่าสองลูก <laughs> ชูริเคนสองใบแล้วกันนะปล่อยมาสองใบนะครับสองเล่มอะสองเล่มสองเล่ม <laughs> มันเรียกหน่วยมันเรียกว่าอะไรวะ ผมอยากจัดการตัวเวทนะแต่อันนี้มันวิ่งเร็วจังเลยอันนี้มันวิ่งเร็วมากวันนี้มันวิ่งเร็วมากโอ้โหโอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาที่ wave ที่สิบสองแล้วนะครับทุกคนโอ้โหอย่างยาวนานเลยนะด่านนี้แล้วมันก็เยอะซะเหลือเกินเนี่ยโอ้โหแล้วมีแต่ไอ้พวกที่ปล่อยพลังด้วยไม่มีทะลุอุ้ยนี่ไงทอร์นาโดเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะติดเป็นทอร์นาโดไฟไหมนะครับ let's go อุ้ยเป็นเป็นทุกคนมันเป็นทอร์นาโดไฟมันติดมาจากไอ้ accessory ของเรานะครับโอ้ทอร์นาโดไฟช่วยข้าด้วย เออเออเออ อุ้ยดีนะเนี่ยดีนะเนี่ย ปล่อย โอ้ยมาตอนนี้ wave ที่สิบห้าแล้วก็มีบอสมาอีกแล้วโอเคโอ้โหมันเป็นบอสที่เราหลบไม่ได้อีกแล้วทุกคนมันวิ่งเร็วเหลือเกินอยากได้ความเร็วโอเคครับชูริเคนเพิ่มเป็นสี่นะถ้าติดชี้นะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหเออ อย่างนี้น่าจะดีขึ้นมาหน่อยโอ้โหมันเยอะมากมันเยอะมากมันเยอะมากมันเยอะจริงมันเยอะจริง นี่ยังไม่ wave สุดท้ายเลย แกมากันเยอะจังเลยเรียบร้อยอีกสอง wave เท่านั้นนะทุกคนกัดฟันอุ้ยมาแล้วทะลุผมมาแล้วทุกคนโอ้โหมาช้าจัดมา late game เลยอะมามาช้าดีกว่าไม่มาบอสเป็นอะไรเอ่ยเป็นไอ้กระบองยาวๆนะครับแล้วก็ เป็นนักเวทโอเคดีที่ไม่ใช่ไอ้ตัวที่เราหลบไม่ได้นะโอเคยิงยิงยิงช่องนี้ไม่โดนนะช่องนี้ไม่โดนอุ้ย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 โดนแล้วโดนแล้วอุ้ยมันเริ่มตามครับมันเริ่มตามมันเริ่มตามติดเลี้ยวมาหน่อยเลี้ยวมาหน่อยจะตายละโอเคไปแล้วหนึ่งไม่นี่ wave สุดท้ายนี่ใช่ปะ ปุ๊ยนี่แน่จบแล้วเย้ฮูด่านสุดท้ายเราเคลียร์ได้เรียบร้อยครับโอเคเอาละทุกคนผมมีอยู่ที่ ห้าพัน กว่าเหรียญนะครับเรามาดูกันว่าเราสามารถซื้อได้สองกล่องนะเราจะได้ของดีๆไหมเนี่ยอยากได้ไอเนี่ยดีวายเนี่ยแต่ว่าโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองกล่องโอเค let's go อุ้ย Thunderbolt เป็นธนูสายฟ้านะโอ้โหเคเคเคดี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 ปุ๊บ แล้วก็ได้ ring มาเป็นแหวนนะครับแหวนเรายังไม่มีเนาะนี่ช่องนี้อันนี้โอ้เพิ่มโอกาสได้ตังค์เยอะขึ้นอุ้ยของดีส่วนอันนี้นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นสายฟ้านะครับผ่านะครับแล้วก็บวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คริโอ้โหดีมากเย้โคตรเท่ทุกคนก็สำหรับเกมนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็ผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมไว้ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่เล่นโหมด Arena นะครับได้ถึง wave ที่เท่าไหร่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนบ๊ายบาย